พี่น้อง กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับ ก็ผม กินเที่ยวทั่วญี่ปุ่นนะครับโจอีนะครับผมไต่โจอี บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวเขามาเยือนนะครับรักษาสุขภาพกันนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ร่ำรวยเงินทองนะครับ หวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ บ่ไข้บ่เจ็บบ่จนนะครับผม ครับมื้อนี้มานะครับ สิพาไปกินกุ้งเผานะครับ ไปหาซื้อกุ้งมาอยู่ตลาดอเมโยโกนะครับโอเวโนะ ว่าสิไปเอาตัวใหญ่ครับแต่ว่ามันก็ได้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกุ้งกันนะครับผมไปเบิ่งกุ้งนำกันนะ นี่ครับ กุ้งอยู่นี่อยู่ตรงนี้นะครับได้เที่ยวให้เบิ่ง นี่ นี่ครับ นี่ใหญ่สุดแล้วนะครับมัน ที่จริงมันเอาสิเอาตัวใหญ่กว่านี้มันนี่มันใหญ่สุดเนาะ ใหญ่สุด ใหญ่สุดมันส่ำนี้แหละครับ ครับผม นี่ เงินหมดนี่สองพันเยนนะครับที่เป็นเงินไทยอยู่ประมาณที่ห้าร้อยอ่ะห้าร้อยบาท ตัวใหญ่เลยพี่น้องมันตัวน้อย ตัวใหญ่นะครับ ครับเดี๋ยวไปจัดการให้ มือกุกเผานะครับปลาออดนะครับผมปลาออดเป็นคนเผา ครับนี่ครับ ในครัวนะครับฝีมือคนเผานะครับคนเผาอยู่นี่นะครับผมในเตาใช้เตานี้ไฟเผานะครับเตาไฟฟ้าเผานะครับ
เผายังเลย
ยังไม่เผานะครับผมตอนนี้นี่ครับกุ้งกำลังลอยน้ำอยู่ในนี่นะครับ กำลังจะทำพิธีนะครับผม โอ้มาถึงหัวค่ำเลยนะครับผมว่า เย็ดเป็ด <laughs> เอาเดี๋ยวไปติดตามกันเผาครับผมตอนกินน้ำครับ วันนี้เราจะนำท่านมา ไอเมืองหลวงประเทศพม่านะครับ เมืองเมืองหลวงเก่านะครับผมนี่ครับ
ย่างกุ้ง
เมืองหลวงเก่าของประเทศพม่านะครับ นี่ครับย่างกุ้งนะครับโดยเชฟ ออสนะครับ ฝีมือล้วนครับพี่นี่ว่าได้ใส่โตซอยนะครับนี่ครับ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมนี่กุ้งตัวใหญ่มากนะครับ คุณคิดว่าคุณจะกินแก้มอะไรครับหรือกินกับข้าวครับ
แก้มมันเบียร์ครับ
แก้มเบียร์สวยลิ
สวยดี
อันนี้ว่าเป็นแนวกินเขาเขานะครับเพิ่นว่าเป็นแนวแก้มเบียร์เพิ่นว่า
นี่
วันนี้ อาออดจัดให้นะครับผม นะครับแก้มเบียร์นะครับนี่จ้างกุ้งแก้มเบียร์นะครับวันนี้โอ้โหทีเด็ดเลยนะครับผมนี่
สุดยอด
ไปซื้อมาจากตลาดอเมโยโกนะครับ นี่ตัวเบิบบิ๊กบิ๊กนะครับผม ทั้งหมดนี้สองพันเยนนะครับ
เออ
ไอเดี๋ยวไปติดตามครับผมไปกินน้ำกันครับพี่น้องนี่ครับฝีมือเชฟจัดการแล้วนะครับผม ย่างที่โอ้ยย่างที่เตาใช้ประมาณ แปดพัน วัตต์นะครับ แป๊บเดียวก็ได้กินนะครับ นี่ครับพี่น้องไก่แล้วนะครับไก่เราไก่เรา
ใช่ใช่ละ งามละงามละ
ครับงามแล้วนะครับเดี๋ยว
รอรอสักครู่
มาเจอกันนี่ครับผมมาเรื่อง จักเราสิเมาคนสิเมานี่กินนะครับ อย่างเลยนะครับนี่เลยนะครับได้โอ้โหสุกน่ากินมากนะครับผมเอาจัดการนะครับขี้ออกมานะครับ เอาจัดการลูกพี่จัดการ จัดการนะครับผม ใส่ถาดเลยนะครับนะครับ นี่เออนี่ เอาใส่ถาดนะครับแนวขีบผมมีครับลำบากแห้ง พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นว่าทุกอย่างให้ปากคำกินมันหมกนะครับปากท่านบ่กินหมกมันปากบ่ดำน้ำปานนี้ ครับ
ทุกยากหลายกินกุ้งตัวไง
เออความจนนะครับเป็นคนลำบากนะครับนี่ที่เราครับ แต่ว่าไม่ธรรมดานะครับผมวันนี้กินกุ้งเผานะครับตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับผมโตทอสร้างน้อยนะครับ แต่ละตัวนี่ ถือว่าเราจัด staff party สองคนนะครับ วันนี้นี่ครับ staff party ของร้านสเตล่านะครับผม กินกุ้งย่างนะครับ มาเลยพี่น้องเออผู้ใดสนใจกับ พิกัดภูเวโนสเตล่านะครับผมมาเลยนะครับนี่ครับพิกัดเรานะครับซุ้มกันเราลงที่ซุ้มกันเราพอละ เดี๋ยวนั่นหน่อยมันมันสิบแซ่บ
เบอร์
นี่ครับโอ้โหน้ำจิ้มยังไม่มานะครับผมรอสักครู่นะครับสูตรเด็ดน้ำจิ้มนะครับอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวนะครับรอสักครู่เดี๋ยวไปกินน้ำกันพี่น้องครับผม ครับพี่น้องนะครับ พวกกับบัวใหญ่นะครับอยู่น้ำกันสองคนนะครับนี่ครับกับเซฟอดนะครับนี่ครับ วันนี้ เอ่อเมืองหลวงเมืองหลวงนะครับผมเมืองหลวงประเทศพม่านะครับย่างกุ้งนะครับ
ฉลองฉลองปีใหม่
<laughs> นี่แซ่บน้ำกันพี่น้องมาไปกินน้ำกันครับผม มาจวดน้ำกันนะครับ ออกมาข้างนอกนะครับเดี๋ยวก็ไปไปจัดอยู่โต๊ะนะครับผมวันนี้ไปเอาแก้มก่อนนะครับ จัดไปครับแนวแก่นะครับเดี๋ยวแนวแก่มีครับผมมาจวดน้ำกันพี่น้อง Happy New Year ครับวันนี้นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผม
เอาบรรยาย
ครับพี่น้องนี่ครับ มาครับพี่น้องกำไปครับวันนี้
สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
เออ ตามไป
ฉลองกันเลย
กับกุ้งเผานะครับ
ปวดนะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
ลำบากขนาด
อืม แต่ก็สิได้เงินมาต้องไปเป็นโฮสให้เขาจกให้เขาล่วงนะครับไม่ได้เงินมา ที่เก่า แซ่บนะครับน้ำจิ้มเราต้องเอาเทียมใส่นะครับผม
เออ ของแท้ ลงเฟซมาจะน่าเห็นมัน
ทางกินไหน ซื้อเองว่าเดี๋ยวเงินล้านนะ เออ
เอา
นี่
สุดยอดนะ นำมั่งมาเนี่ย
ครับพี่น้อง เอากินเราไปกินกินกิน
เอาเลยได้วันเด้อ
น้ำจิ้มสูตรรสเด็ดนะครับอ๋อดึกครับ
ลองมึงดูมันที
ว่าแซ่บแต่คนป่วยผมว่า กินแบบคนรวยนะครับเด็ดหัวถิ่มเลย <laughs> นี่ครับ ย่างกุ้งนะครับผม กุ้งย่างกุ้งเผานะครับ ไอ ยังไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่สเตล่าก็มานะครับผม นี่ครับ รับรองพี่น้องมา เออ
ดุย
ครับมามามาพี่น้องมา หวาน
เลยนะ
หวานขนาดอืม ไม่ใช่มาเซฟ
อืม
ไอ้บางงูนั่นสิครับ
สุดยอด
お願いします。ありがとうございます。มาพี่น้องมา หมูแสบแต่คนป่วย
สมอยาก
อืม
มัน นอน
ไม่อยากพาก แสบกว่ากูอีสานผ้าสวบกันนี่ละ โจ้ผ้าสวบเนี่ยละ กระเทียมนี่กินมันหัวแล้วครับ ไม่ค่อยแซ่บ กินมันนี่หาตัวตาย มากินอย่างนั้นมุ้ยหรอกมัน ก็ได้
น้ำตัวแสบ ตัวอีกเลยอ่ะ
ลืม มีเสียงเพลง นี่ก็อุกอังเลย
จับแห้ว
ครับเด็ดหัวนะครับกินอีกกินอีกตัวนึง
ลำบากขนาด
อืม
แน่นอนแน่นอน สมอยากสมอยาก
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิ พ่อไว้ตำนี้ก่อนนะครับพ่อหอมปากหอมคอนะครับ เฮ็ดงานไปนำพี่น้อง
เบียกกัน
เออ เสียมลาพาจากพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องทุกคน ที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลย มีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพของผมเดินทางกลับบ้านก็ให้เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคนนะครับกลับบ้านกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองนะครับผมก็ให้มีความสุขความสนุกนะครับอย่าตีอย่าขากันพี่น้องมันบ่ม่วนหรอกคันมักตีมักขากันนะพูดไปอยู่ไอ อิสราเอล ถ้าท่านก็ไปอยู่พม่าไปอยู่ย่างกุ้งนะครับ <laughs> บางทีมาหากันเนาะเอาสำหรับที่นี่ผม กินเที่ยวทั่วญี่ปุ่นสไตล์โจอีนะครับผมกสิผมลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับครับกุ้งตัวไทยนะครับกุ้งตัวนี้นะครับ สิกินแบบ สมปากเลยนะครับ ดื่มไม่ค่อยได้นะครับผมกินได้แต่ซาวานะครับไม่ได้กินเหล้าน้ำมูนะครับ
อืม หวานช่วยช่วย
ครับพี่น้องบ๊ายบาย